ลอยๆอ่ะ
ได้อยู่เนาะแสง
ให้เขาเปิดไหมคะ
แสงได้เป้าอ่ะมันดูลอยๆอ่ะ
อ๋อได้
โอเคค่ะ
อืม
ได้อยู่
จะปังเดินหน้านิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะฝั่งนี้ได้ไหมเอ่ย
เดิน ได้ เดินเข้าไปอีก
พี่เรียนแบบนี้ยังได้อยู่
ได้อยู่
ขอบ บาสได้นะของพี่อ่ะ ค่ะพี่เฌอถามถึง
ค่ะ
ซิงเกิล
ซิงเกิลที่6นิดนึงค่ะ
ที่หกกำลังจะมาเนาะ
ค่ะ
จะแถลงที่2แล้วเนาะเป็นไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นมากค่ะพวกเราก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่แล้วก็ MV ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
กำลังรอลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำ MV แนวนี้ของ BNK48 ด้วยค่ะ
อืม มันจะเป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นของ
ต้องบอกว่าฉีกทุกแนวที่เคยมีมาเป็น
อืมอืม
beginner ของปีนี้จริงๆค่ะแล้วเป็น
อืม
beginner ของพวกเราด้วย
เห็นแอบปล่อยตัวอย่างหรือปล่อยอะไรมานิดนึงกระแสเป็นไงบ้างคะ
อืม
ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นลุคเท่ๆเนอะลุคที่ฉีกออกไปเป็นความเท่ๆ
อืม อืม
ก็ทุกคนตื่นตาตื่นใจแล้วรอลุ้นว่าใน MV จะมีอะไรบ้างค่ะเพราะเพลงนี้ค่อนข้างเป็นเพลงที่ดังและเป็นเพลงที่สำคัญของรุ่นพี่
วัน
AKB48 ของพวกเรา เราก็อยากทำให้ดีเช่นกันค่ะ
เรียกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเต้นยากที่สุดเลยหรือเปล่าในบรรดาที่ปล่อย
เหมือนจะไม่ที่สุดค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในเพลงที่เราถือว่าเต้นยากพอสมควรค่ะ
มันเป็นยังไงเป็นร้องแบบเร็วๆแบบตามสไตล์ BNK หรือไงคะ
คือ เพลงนี้ค่อนข้างจะมีท่าเต้นที่เยอะ แล้วก็มีท่าเต้นที่ทุกคำที่ร้องด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็มีท่าเต้นที่เยอะแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำกันยังไงถ้าอยากชมว่าเป็นยังไงก็เชิญวันที่2มีนาได้นะคะ
โอ้ โตขึ้นกว่าซิงเกิลกันก่อน
โตขึ้นเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าเราเทียบกันก็คือเมื่อก่อนถ้าจะเรียนเพลงนี้น่าจะยังไม่ไหวกันค่ะเหมือนกับรอเวลาที่เก็บประสบการณ์มาพอสมควรแล้วถึงจะมาใช้เพลงนี้กัน
อื ม เพลงนี้มีกี่คนนะสมาชิก
เพลงนี้มี 16 คนค่ะ ซึ่งมาจากงาน General Election
ที่ได้รับเลือกตั้งเนาะ
ที่ทุกคนได้ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหนูเป็น center ด้วยเป็นไงคะเรารู้สึกกดดันหรือว่าไงบ้างไหม
ต้องบอกว่าดีใจมากค่ะ
อืม
แล้วก็ กดดันไหมมีความกดดันอยู่ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ในวันที่2นี้ทุกคนจะได้เห็นโฉมหน้าของ MV แล้วก็ performance ครั้งแรกของพวกเราแน่นอน
กับตำแหน่งเซมบัสึเนาะที่แบบมีคนโหวตให้เยอะสูงมาก12
ค่ะ
ล้าน10 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกก่อน
เราต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนไม่ว่าตัวเฌอหรือว่าน้องๆแต่ละคนที่เลือกน้องๆกันมา ซึ่งตรงเนี้ยเป็นความรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆกับสิ่งที่หนูได้อยู่
อืม
BNK48 มาตลอด
อืม
2 ปี แล้วก็เป็นความฝันหนึ่งด้วยที่ เราทำได้แล้วด้วยเป็นแรงสนับสนุนจากแฟนๆของพวกเราจริงๆ เพราะมันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยเลยเนาะ
ใช่
มันอะไรที่แบบ อ๋อ
พูดถึงงานวันนั้นนิดนึง
มีคนให้เราขนาดนี้อะ
งานวันนั้นคือดราม่าเยอะมากเนาะหนูได้อ่านในนี่ไหมอ่าน
พอรับทราบบ้างค่ะแต่ไม่ได้รู้ทั้งหมดค่ะใช่
อืมอืม อืม
อืม
แต่ว่ายังไงหนูก็คิดว่าข้างหลังเราคุยกันแล้วเราโอเคกันภายในวงเราก็รู้สึกว่าเรา happy กับจุดนี้แล้ว
อืม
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 ก็ทุกอย่างกำลังดำเนินไปต่อไปของมัน
อืมมีหลายๆคำพูดของเฌอปรางที่พูดถึง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ตัวเองเปรียบตัวเองเหมือนกับ
จะอยู่ที่นี่อีกสักพักนึงอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบตีความในแบบเนี้ย
ว่าจะไป
ใช
เฌอปรางจะจ่บแล้วเหรอหรือยังไง
อ่ะหนูยังลองแบบ
เช อก็ค่ะมีอารมณ์ที่แบบว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเราถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะทำอะไรต่อดีตอนนี้ก็คือช่วงนี้ก็หลังๆน่าจะเข้ามาทำเรื่องฝั่ง
อืม อืม
CSR มากขึ้น
อืม
ดูเรื่องอื่นๆมากขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็ พอดีกำลังจะเรียนจบด้วยก็เลยกำลังคิดว่าเอ้ยต่อไปเส้นทางของเราจะเป็นยังไงแต่แน่ๆก็คือยังอยู่
อืม
BNK48 ไปอีก สักพักหนึ่งจริงๆ
แสดงว่ามีแนวคิดคือแสดงว่าเธอคิดมาคิดว่าแบบเราอาจจะ ทำตรงเนี้ยเออแค่นี้หรือยังไง
ต้องถอยเหรอหรือ
กำลังดูอยู่ค่ะแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ถอยไปแบบเป็นการจบการศึกษายังไม่ขนาดนั้นค่ะ
อืม แสดงว่าเฌอปรางก็ยังต้องอยู่
อ๋อ
หลายปียืนยันกับแฟนๆได้เนาะ
ยังอยากจะอยู่อยู่ค่ะยังรู้สึกว่าเรามีแฟนๆที่เขาอยากให้กำลังใจเราอยู่แล้วเขายังรอคอยที่จะให้เห็นผลงานหรือเห็นการเติบโตของฉันยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีอะไรที่ทำได้อีกแล้วก็เติบโตได้อีกในฐานะของ
อืม
BNK48 ค่ะ
ปีสามปี2ปี3ปีนี้ยังไม่ยังอยู่ใช่ไหมลูกอืม
ยังอยู่ ยังเป็นกัปตันอยู่
ยังเป็นอยู่ค่ะ <laughs> ปีนี้ยังเป็นอยู่แน่นอนค่ะ
อืมอืม สบายใจได้อีก
อ่า
ใช่ค่ะ
เรื่องหนึ่งกับเรื่องที่แบบมีคอมเมนต์วิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมตอนที่เราได้สมเสร็จเพื่อนๆทำไม
ดูเงียบๆ
ไม่
อันนั้น
อะไรแบบ
ดู
เกิด
เนี้ย
เงียบๆดูนิ่งๆ
ปัญหา คือไมค์ค่ะตัวไมค์เขาไม่มีลำโพงที่ ยิงเข้าไปกลับไปที่เวทีให้กับทุกๆคนได้ยินพวกเราที่ตอนที่หนูนั่งอยู่หนูก็แทบไม่ได้ยินที่น้องๆพูดหนูก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมทุกคนต้องแบบฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แต่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นข้างหลังใช่ไหมคะก็คือเขาก็มายินดีกับหนูหลังจากงานใช่ป่ะ
ไม่มี ใช่ ใช่ใช่
พอภาพที่มันออกมาทุกคนดูช็อก ทั้งที่เฌอปรางทำไมเพื่อนๆถึง
ดูไม่มีใครมายินดีอะไรแบบเนี้ย
ไม่มายินดีไม่อะไรเงี้ย
ไม่คือตอนนั้นทุกคนยังไม่ได้ยินค่ะแต่ว่าพอน้องได้ยินน้องเข้าใจว่าหนูอยากสื่ออะไรทุกคนก็ลงมาหาแล้วก็ดีใจมากค่ะ
อืมอืม อืม ในฐานะที่ เราก็ยืนอยู่ เป็น center อ่ะพูดตรงๆคือกัปตันแล้วก็
อืม
ค่ะ
เด่นสุดมันยากไหมกับอะไรที่แบบต้องแบกรับอะไรเยอะ
อืม
ก็รู้สึกยากเหมือนกันนะคะแต่ก็เราคิดว่าเราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกๆเรื่องทุกๆหน้าที่น้องๆทุกคนทำเต็มที่อยู่แล้วในส่วนของเขาเราก็อยากจะทำหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุดเป็นการช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ว่าจะทางเราทาง
ๆอืม อืม
member
อืม
หรือว่าผู้บริหารทุกๆคนทีมงานทุกๆท่านด้วยค่ะ
อืมกับดราม่าต่างๆเข้ามาเฌอปรางมี
ค่ะ
หนูรับมือยังไงอ่ะเออ
มันทำ รับมือยังไงบ้าง
รับมือยังไง
จริงๆต้องบอกว่าเราพยายามคิดถึงสิ่งด้านบวกไว้
อืม
มีด้านลบก็ต้องมีด้านบวกสิ่งที่เกิดขึ้นก็แปลว่าเรามีอะไรให้ทุกคนได้มองเห็นอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีกำลังใจจากแฟนๆอันนี้เป็นสิ่งส่วนที่สำคัญมากๆที่ทำให้เชยยัง
อืม
โอเคที่จะอยู่ตรงนี้ใช้คำนี้ละกันรู้สึกว่าเป็นประมาณนั้น
แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องที่มันเข้ามามันมีเรื่องจริงบ้าง
ใช่บางเรื่องเป็นเรื่องจริงบ้างบางเรื่องเป็นเรื่องที่โอเคหนูก็อาจจะต้องปรับปรุงตัวมากขึ้นหรือว่าเรื่องที่โอเคบางทีเป็นการตีความของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันแต่ถ้ารู้สึกว่าข้างในของเราเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นแบบไหนเราคุยกับคนรอบข้างเราแล้วแฟนๆเราเข้าใจเราเราก็รู้สึกดีใจมากที่สุดแล้วอย่างน้อยมีคนที่ยังยืนอยู่ข้างเราค่ะ
แล้วกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมีชื่อคนในวงพี่น้องเราเข้ามาเกี่ยวเราจัดการหรือว่าคุยกันยังไงบ้าง
เราก็มีคุยกันตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็คอยดูอยู่แล้วตลอดเวลาว่าจะเกิดเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ซึ่งหลายๆครั้งเราก็ไม่ว่าจะคุยทางไลน์กันบ้างทักไปคุยว่า เป็นยังไงเกิดเรื่องขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเจอหน้าเราก็คุยกันตลอด
เฌอปรางเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งที่ BNK ไม่มีเฌอปรางมันจะเป็นยังไง
เชื่อว่ายังไงก็ไปต่อได้ค่ะเชื่อเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของ BNK48 เองเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าไม่มี member ทุกคนก็คือไม่มี BNK เฌอก็มาตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคนอยู่ค่ะไม่ว่าจะตัวน้องๆหรือทีมงานหรือแฟนๆทุกคนมีส่วนทำให้เฌอมีวันนี้มากเลย
อืม
จริง
อยู่แล้ว
ๆยังอยู่สักปีนี้แน่นอน ปีหน้าค่อยว่ากันก็ได้เพราะว่ากำลังดูจุดเปลี่ยนชีวิตหนูเหมือนกัน
เนี่ยปีหน้ากันอีกแล้วอ่ะอีกรอบนึงอ่ะหนูยืนยันอี
เพราะหนูยัง
ยืนยันหน่อย
กรอบนึงก่อน
ยืนยันว่ายังอยู่ค่ะ
เออ อืม
แน่แน่
เนาะ
แน่นอนใช่เพราะคืออันนี้ก็กำลังอยู่จุดจบปริญญากำลังแบบเฮ้ยเราจะไปเส้นทางไหนต่อดีอะไรกำลังคิดอยู่เยอะๆเลยค่ะ
อืม อืม
เออพี่ก็ยังงงเออพี่ก็ยังนึกอยู่นะว่าหนูจะยังอยู่ใช่ไหม
พี่ก็ยังงงอยู่เออ
ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าด้วยความที่ BNK48 เป็นเหมือนโรงเรียนเราก็ถึงมีเหมือนกับถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนเวียนให้กับ เด็กรุ่นใหม่หรือคนน้องๆที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ต่อไป
อืม
อืม แต่รับรองว่าปีนี้ได้เห็นเฌอปรางทั้งปี
แน่นอนค่ะยังอยู่ค่ะสบายใจได้นะแล้วหนูยังอยู่อีกสักพักเลยแหละหนูว่าหนูก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพัฒนาอะไรได้เยอะเรื่องร้องเรื่องเต้นก็ยังแบบอีกมากมายเลยใช่
อืม อืม
โอเคขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอ insert กันนะ
เสิร์ชแป๊บนึง ไม่ได้น้อยใจอะไรยังไงเนาะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ใช่เป็นโซโล่คนแรกปะ
ไม่รู้สิ
ตัวเล็กตัวเล็กหลักล้านนะ
นึกว่าน้อยอกน้อยใจ
ไม่เชิงค่ะแต่ว่าก็ ใช่หนูก็กำลังรอดูว่าพอเรียนจบแล้วเนี่ย จะมีเวลาที่จะ handle ขนาดไหน ปี 4แล้วค่ะเมษายนนี้จบแล้วหนูรับปริญญาตุลาแล้ว
รับตุลาเหรอลูก
ที่มหิดลธรรม
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ขอถ่ายรูป
แต่ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหม
บอกถ่ายรูปครับ บอก
ถ่ายรูปคู่แบบกอดเอวที่เขาโพสในเฟซด้วยนะแบบกอดเอว
ลายแล้วกดเอว
พอขึ้นเฟซปุ๊บเดินมาข้างหน้าโดนเลย ไม่ต้องไปไกล
ระวังสายนะ
ปีนี้มัน
ถ่ายไม่ได้
ก็จริงๆ
เจอลูกสาว
มือ
เป็นไร
โอ้โห ไม่หนัก เราแบบถือแบบอย่างเงี้ย
เกรงเกรงนะต้องเกรง
ใช่ พี่ลองถือดูดิ พี่ถือไป แล้วแบบยื่น
เออแล้วมันต้องใช้แรง
ยื่นอย่างเงี้ยประมาณ 10 นาทีอะ
มันใช้แรง
ปวดข้อมือ
คือถ้ามันจับหัวหัวไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่แต่ถือตรงนี้ก็เมื่อยนะอย่างนี้ก็เมื่อย10
เออ
นาทีเมื่อยนะ
คือไอ้ตรงเนี้ย พี่โมไปตอนแรก
ไป
ไปตีหมดแล้ว ไปตีหมดแล้ว thank you.